ใช่พ่อ
เดี๋ยวกวาดเอาแล้วล่ะ
โอ้
ลูกชายกับแม่เพิ่นสิพากันเดี๋ยวมาเอา
เอาพ่อ ก็ตัดออกลาย
ตัดได้พายุเดี๋ยวลูก กวาดออกแล้วก็ปาดเงามันลูก เออกวาดออกเลย ตัดสำไดไปบอกลูกหนูจะเอาหน่อไม้มาให้ลูกไผ่ ลูกชายเมื่อเก่ง
นี่วะ
ตัดตำจะน้อยไหมลูกเออ ได้บ่
ระวังจุดนะ ระวังถึงมือเจ้าของเด้อ
ลมมา ลมมาเมื่อกี้ฝนเมื่อกี้แล้วมันละเอลง เห็นบ่เนาะบัด
ตัดบ่เป็น
เคยหากินอยู่บ่เนาะ
<laughs>
<laughs>
โอ้อันไปอันนี้นะฮักเอาโลด
โอ้ย นี่มันงะให้ที่มันงามๆเลย
เออตัดแล้วก็งัดลงจังหน่อยลูกทางไหน เน่ๆๆงัดลงมาทางไหนจังหน่อย เออ
สิบ่พ้นแม่มันซะบ่
<laughs> เอองัดจังหน่อยลูกปาดไปพร้อมงัดไปพร้อม พายุลงหน่อไม้กอไผ่หักปิ้นเลยพี่น้องเอ้ย
ไปหาแนวถมไว้เดี๋ยวมันสิตายนะ
เอองัดไปจังหน่อยเออ มันละปาดยากบ่เคยปาดหน่อไม้พี่น้อง
น้อยใหญ่เสิร์ฟเลยเนาะ
เออ เออ ยังนอก
มันสิออกอยู่บ่เฮ้อ
ว่ามันก็ออกกันแล้วเนาะ
น้อยใหญ่บ่สู้เบิ่งเนาะ
ใหญ่แล้วเนาะแกงอิ่ม
โอ้ยปลาทองว่าเอาน้อยน้อยๆจักน้อก็ได้เพิ่นว่า
ปลาทองเอาแนงมันให้ปลาทอง <laughs> บอกลูกนู้นซับได้ใด
นี่โอ้ พี่
ต้องมีเสียมเนาะ
มันเตรียมฟันหมดแล้วนี่
เอาเสียมมาเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเสียมมา
นะแต่เอาเสียมก่อน
ป้าเขาเบื่อเข้า
เดี๋ยวลูกเดี๋ยว
แม่นมันนอนใหญ่เด้อจ้ะ คือบ่เป็นแห้งแค่นี้เป็นแห้งแน่
โอ้ แต่พ่อมาป้าก็ยังเบื่อเข้าอยู่
<laughs>
เอองัดลูกงัดจังน้อย เออซับเพเก้ามาหั่นละ
นะ
เอาไปแม่สูเอาไป เออ
เห็นไหม
อาหมองเก้านะ เออ นี่ก็แกงได้หมวกใหญ่เด้
เขาซับเลิกพดบ่
จังหวะ
มันแข็ง
เออ ซ้ำซับต้นไผ่
<laughs> เขาซับเลิกโพด เออ
พระเจ้าบ่มีเฮามีเนาะไหม
หนึ่งนอก
นะตับมาขึ้นมาอีกแล้ววะ
เดี๋ยวเออ จังหน่อยลูกพี่
บัดแล้วมันออกแหนงเห็นบ่
นี่จะออกอยู่บ่
ออกแล้วเนาะ
ออกออก
นั่นดิอันนั้นยังออก
มีป่าอย่างมึง
น้อย
ซับเลยคนบ่จับ
เออปาขึ้นสูงจังหน่อยลูกเอ้ย
ป่าบ่เข้า
เอามีโต้ปะ
ปาดขาพ้นลูกเออขาพ้นเออ
เอามีโต้ปะ
แล้วแต่
ยังมีด้าม
เดี๋ยวให้แม่งปามิโต้ปาดผ้า มีดมันน้อย เออปาดหั่นลูกเอ้ย งัดลงพร้อม
แข็งปักเลย
ปลาทองเอานอนี้แล้วปลาทองนี่ <laughs> ปลาทองให้นอนี้ <laughs> เอาไว้ให้ลูกเมื่อแกงกรุงเทพพี่น้องเลย เดี๋ยวแม่งปลาผ้ามาซับเลย
เบื่อเข้าพอ แข็ง
แม่งปลาผ้าแป๊บเดียว
นี่ซับเอาที่เราแล้ว
เออซับเลยลูกซับเลย เออซับรถ
เหลี่ยมเรียกได้บ้านที่ต้น
นั่นแหละ เออ
น่ะเสียมยังเบื่อเข้านะ
เออเออเดี๋ยวก็ได้แล้วล่ะ
ลูกถือมาต้น
เอาต่ำพด เอองัดเลยลูก มันดี เนาะ
เบื่อขนาดนี้ โอ้ย
อ่ะ แล้วเอามีดตรงนี้
ง่ายอยู่
รับ
เสียมแล้วสับ เสียมซับเร็วกว่า
บ่
เสียบก็ได้
พ่อก็ไปทางคุณนะ
บ่ภาคแล้วให้อาดเว้าโลด
บ่
เออ
เออ
ตอนนี้เนาะย่อขึ้นไปกัน
ตกอีก
<laughs> บ่เคยหากินกันน่ะ
อ่อนอ่อนขึ้นบ่ <laughs> ปลูกไว้พี่น้องเอ้ย เพื่อบ่ได้ซื้อเพิ่นกิน ถ้าเฮาบ่ปลูกเฮาก็ได้ซื้อเพิ่นได้ซื้อเพิ่น
ลูกก็บ่เคยหากินจักเที่ย
นั่น3 4หน่อ5หน่อเต็มกระยังพี่น้อง <laughs> ถ้าเฮาบ่มีกอไผ่เฮาได้ซื้อเขาเฮาก็ได้เสียเงินหลายแล้วพี่น้องเอ้ย
น่าจะยังไว้อีกก่อน ใส่อันนั้น
ลูกแข็งเลยตัวนี้พ่อ
ใส่บัก พี่ดา
ยับขึ้นจังหน่อยลูกเอ้ย ขึ้นจังหน่อยก็ได้
เหลี่ยมอย่างเงี้ย
เออเออหั่นล่ะเออหั่นดี
โอ้
เฮาซับต่ำโพดเลย
โห ยังว่าอย่างนี่
ปลาทองนู้นตัวนั้นอัด <laughs> ตัวนี้ตัวนี้
<laughs>
ของปลาทองเออปลาทองอ่ะ
นี่วะ เออ อาจจะซ้าย
ต่ำโพดลูกต่ำโพด
โอ้แข็ง
มันต่ำแล้วมันแข็ง
อาจจะซ้ายเนาะ
หนึ่งกระยังพี่น้องนี่ <laughs> เตรียมกระยัง5-6 หน่อ เข้าป่าเก็บมักซิดามักซิดามันกันนอนเจาะลายพี่น้องดึงเลยลูก ดึงเลย นอนเจาะได้ตัดทิ่มตั้งหลายต้นพี่น้องเลย
มันจ้อแล้วมันตายเลย
บ่ตายเดี๋ยวมันก็เกิดใหม่ลูกเลย
มัน บ่งามมันเหลืองเหลืองหมด
บอกมันเป็นคู่เนี่ย
อันนั้นหักหมด
ดอกสมพู่ล้นเบิดแมงอันนั้นกินพี่น้อง
ดอกหลายเนี่ย
แมงอันนั้นกิน นานดอกกระเจียวพี่ผู้ข้าออกนะพี่น้องเนี่ย
เรื่องตั้งตัว
ฮัลโหลลูกไง
หักงาเลยหักงาเลยเอองาสั่นละ ไม่แทงตาเด้อ
เดินเพ่งพี่ลูก
เอ้าแล้วไม่เอาอย่างใส่
เด็ก มันเด็กต้องเช็ค
พี่ลูกพี่หักเลย ดึงแล้วก็ได้ หักพี่ลูกพี่มากพี่อัด
เดี๋ยวเบิ้งค่ะ
มากเท่งกันละ กำลังห่อพี่น้องเลย กำลังห่อ ทางนี้เด้มีมาทางนี้
เดี๋ยวเป็นตาเอาอยู่บ่นะ
เดี๋ยวตัวไหนลูกตัวไหน
นี่แม่
นี
ตัวไหน่
ตัวไหนนี่
เออ
เอามาเคี่ยวมันกินบ่ได้ได้ <laughs> ให้ลูกนี่
มันสุกหรือเปล่าเนี่ย
ฮัลละ
หักเลย
เอาไปฝากลูกไผ่ฝากป้า
เนี่ยขึ้นเนี่ยใส่ให้พอเบิ้ง
เบิดละบ่ลูก
มีหมากน้อย
เบิ้ง มีเหลือง
ได้ย่างสองย่างมักซิดากับ หน่อไม้เต็มกระยังพี่น้อง
สู้น้องใหม่หน่อยหยอกปลาท้อง
<laughs>
เดี๋ยวไปสู้น้องใหม่หน่อยหยอกปลาท้องเลยเด้อ
เสียมเจ้าเดซ่า เสียมเจ้าคือบ่เอา
ฮะ
เสียม
เอาไว้หันแล้ว เสื่องได้